เปด t ุ่มทุกอย่จะวิตติเอฟิทามไปในไอโฮนโนมาวิดีโอได้อดรอฟเอฟิทามแต่ในคานเต่มทุกอย่าง ในกีฬพูดเขามีอีกหน่อเวิร์บเวลลิวโอเคทุกคน Can I have a spoon นชอบ e ันนี้จะสวิงดะเพ็กให้เป็นเคมาลาหน่อพูดที่เยอะแฮงเยอะ คนแนวดูไออนอไอหนอพูดซอสอ่อนนีกกี่โอเคอืมออาีิเดียวยูหนอกแฮททูมัตอันนี้โซ่เลยทั้ง่อนแค่ในโอ้ย oh, จ <Sorry. S 2> ัดจัดกินวันวันโมเมนต์โอเคทุกคน <c oughs> ผลสรุปพี่พาก็ทำเ <c oughs> ห็นไหมคะน่าทานไหมคะคือ พี่พาหยุดกล้องเอาไว้แล้วจะทาให้เสร็จนะคะผลสรุปไม่เสร็จนะคะโอเคค่ะทุกคนนี่คืออกไก่อบก,กับมันต้มนะคะกับสต็อฟฟิงนะคะ, uh, ะ,คะฝีมือฝีมือฝีมือพี่พา <c oughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอโทษด, <'ve> ด้วยที่นนพี่พา <c oughs> ก็ยังทำกล้อง s. <S ใส่กันยังไม่ได้นะคะทุกคน ขอโทษด้วยนะคะบบ s <S ขอบคุณที่ติดตามแล<บ>้ก็อย่าลืมนะคะกดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ปาด้วยนะคะ <got> <laughs> นี่เป็นนี่เป็นข้อบังคับนะคะ <Thank you. S 1> ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ yeah,